สวัสดีครับ เราก็กลับมาแล้วนะครับ ตามความอยากของผมนะครับ ที่อยากจะมาเสนอนะครับว่าวันนี้ PowerBlock เนี่ยเขามี Kettlebell Handle มาใหม่ ไม่รู้เลยได้ข่าวมาก็เลยไปจัดมาแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ลองเล่นที่ไหนนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นให้ดู ผมจะมาบอกจุดเด่นๆของเขานะครับ ว่าวันนี้เอ่อ Kettlebell Handle ของ PowerBlock เนี่ยมันดียังไงบ้างนะครับ นี่ไหมครับ หน้าตามันก็เหมือนปิ่นโตนะครับ กล่องข้าวของเรานี่เอง แต่วันนี้เราจะมาแปลงร่างกล่องข้าวนะครับทำให้วันนี้ออกกำลังกายว่าต้องทำไงบ้างนะครับ วันนี้ที่ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งคือ PowerBlock Handle เนี่ยเขาจะมีตัวนี้เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นนวมนิ่มๆนะครับ ที่จะช่วย support เวลาคุณเล่น press หรือว่าคุณดันอย่างเงี้ย เวลาคุณยกขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นนวมนุ่มๆนะครับ เป็นฟองน้ำนะครับ ที่จะทำให้คุณลดอาการบาดเจ็บของข้อมือได้ค่อนข้างดีนะครับ ลองสังเกตดูครับว่าเวลาเราเล่น Kettlebell ทั่วไปนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเหล็กเลยนะครับ อันนี้ข้อดีของเขาคือนี่เห็นไหมฮะ ตอบโจทย์นะครับ คือแก้ไขจุดบกพร่องที่มีก่อนหน้านี้คือผมใช้คำว่า innovation นะครับ พัฒนาจากสิ่งที่มีอยู่แล้วนะครับทำให้มันดีขึ้นไปอีกนะครับ แล้ววันนี้ก็คอนเซ็ปต์เหมือนเดิมนะครับ PowerBlock ง่ายมากเลยนะครับ แค่วันนี้คุณเอาไอ้ตัวนี้ออกที่ต่อนะครับ แล้วคุณก็เอาไอ้ปิ่นโตเนี่ยไม่ใช่ปิ่นโต <laughs> PowerBlock นะครับ Handle เนี่ยใส่เข้าไป ง่ายเหมือนเดิมคือคุณแค่ใส่น้ำหนักนะครับ เท่านี้คุณก็สามารถพกพาไปได้ทุกที่นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยจริงๆเรามีดัมเบลอยู่บ้านอยู่แล้ว แล้วทำไมเราต้องซื้ออันนี้มาด้วย ผมบอกเลยว่าไม่เหมือนกัน เหมือนแต่ไม่เหมือน งงไหมฮะ ผมยังงงนะครับตอนนี้ <laughs> จริงๆ อันนี้ครับ มันก็คือดัมเบลทั่วไป เราจะเล่นหลายๆท่าก็ได้ แต่อันนี้คือเวลาเราท่าที่เราจะเพิ่ม วาไรตี้บางอย่างนะครับ มันต้องมีตัวทั้งสวิงทั้ง kettlebell swing ทั้งในเรื่องของเอ่อ deadlift นะครับ มันก็จะมีวาไรตี้ที่มันแตกต่างกัน ซึ่งวันนี้ถ้ามีคุณก็สามารถเพิ่มวาไรตี้ในการออกกำลังกายได้มากขึ้น ความหลากหลาย กล้ามเนื้อต่างๆ มันก็จะทำงานมากขึ้น ง่ายต่อการจับนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าวันนี้ท่าแต่ละท่าจับหรือว่ามันแตกต่างกับดัมเบลที่เรามีก่อนหน้านี้ยังไงบ้าง ดีไหมครับ อ่า อันนี้เราก็ใส่น้ำหนักเรียบร้อยแล้วนะครับผม แค่เสียบชีวิตคุณก็เปลี่ยนแล้วครับ <laughs> ทีนี้ถ้า basic เลยนะครับผมวันนี้คือง่ายๆเลย อันนี้มันเปรียบเสมือนคล้ายๆ Kettlebell นะครับ แต่เป็น PowerBlock Handle นะครับ ถ้าแรกๆ basic คือก่อนที่เราจะจะเป็น warm up หรือว่าออกกำลังกายที่เป็น main นะครับ Kettlebell Swing นะครับ เห็นไหมฮะ ง่ายไหมครับ ถ้าวันนี้เรามีแค่ดัมเบลนะครับ การทำ Kettlebell Swing เนี่ย มันก็จะยากหน่อยนะครับ เวลาคุณจับคุณอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่สวิงแบบนี้นะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือคุณจะ shoulder press นะครับ แบบเนี้ย กล้ามเนื้อรอบๆหัวไหล่หรือว่าหลังอ่ะคุณก็จะ stabilizer มากขึ้นดูนะครับ ย่อ press ย่อ press นะครับ หรือว่าคุณจะเป็นวางกับพื้นนะครับ คุณจะ push up ที่มันเป็น close grip ก็ได้นะครับ เห็นไหม close grip กระโดด ยก นะฮะ close grip ยก หรือว่าคุณจะเพิ่ม variety นะครับผม ง่ายมากเลยนะครับ push up ขึ้น push up ขึ้น push up ขึ้นนะครับ มันก็ง่ายขึ้นในการที่เราจะมีท่าออกกำลังกายนะครับ หรือว่าจะเป็น turkey push up นะครับ ง่ายๆเลย คุณก็นอนลงไปก่อนนะครับ อ่า จับขึ้นมานะครับ ยก แค่วันนี้คุณมี PowerBlock Handle ตัวเดียว คุณสามารถ create หรือว่าออกกำลังกายที่มันเป็น functional training ได้หลาย ๆ อย่างและหลาย ๆ ท่าด้วยกัน วันนี้ผมบอกเลยว่าวันนี้อันเนี้ยทำมาตอบโจทย์สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย มีพื้นที่จำกัดนะครับ อยู่คอนโดแบบนี้คุณซื้ออันนี้มาจบเลยนะครับ คุณสามารถเล่นได้ทุกที่ เวลาคุณไปเวเคชั่นหรือว่าวันหยุด คุณสามารถพกปิ่นโตไปกินได้นะครับ อย่าลืมว่ากล้ามเนื้อต้องการอาหารนะครับ อันนี้คืออาหารของกล้ามเนื้อนะครับ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เราไปทะเลเราก็อยากออกกำลังกายอ่ะ คุณมีอันนี้อันเดียว อย่าลืมนะครับ สุขภาพดีคือหน้าที่ แล้วพบกันในคลิปถัดๆไปนะครับผม ขอบคุณครับ